ตามนี่ซื้อปลามาตัวหนึ่งเนี่ย
อืม
รับรองเลยว่าตามได้สองเมนูอ่ะเมนูต่อไปอ่ะเดี๋ยวคิดเดาได้ว่าเมนูอะไรอยากขนมกิน พี่น้องหม่อม
อืม
สวัสดีจ้าวันนี้พบกับตั้มมี่Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จ้าตามก็บีคำมาคือเก่าค่ะมื้อนี้ตามจะพาสู่ผู้สู่คนมากินป่นปลานิลจ้าพี่น้องจ้ากับ บักลิ้นไหม้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าตำเผ็ดมาแบบตีมาเรียบร้อยของตำกับอีหยังเนาะเห็ดถ่านค่ะพี่น้องค่ะจักสิเอิ้นว่าเห็ดหรือเอิ้นว่าถ่านมันดำค่ะกะเห็ดถ่าน
เป็นหยัง กินเป็นเด็ก
เอ้ยแซ่บคือหยัง
มันก็แหล่ปื้อปื้อ มาครับพี่น้อง <laughs> อยากกินป่นเด็ดป่นมาเฮ็ดกิน
น้องใหม่แกว่าสิไอ้แบบต้มกินเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าหม้อใหม่ก็ได้กลายเป็นปิ้งหน่อไม้ เออ
ผักหลายเนาะ
ผักหลายค่ะ
กินก่อนเลยเด้อ
กินเลยกินเลย
บ่ได้กินโดนป่นเมนูคิดฮอดบ้านได้ครับ
ตามนี่ซื้อปลามาตัวหนึ่งเนี่ย
อืม
รับรองเลยว่าตามได้สองเมนูอ่ะเมนูต่อไปอ่ะเดี๋ยวคิดเดาได้ว่าเมนูอะไร
แบบ
อยากขนมกิน พี่น้องหม่อม
อืม
บอกว่าให้ปิ้งเอาเอ้ยยังกับเผา
ถูกต้อง ป่นกินกับบักลิ้นฟ้าสุดยอด
อืม อร่อย ไม่ขมเลย
อร่อย
เผ็ดนะ อืม อืม อร่อยครับผม
ไม่กินผักชีลาวนาน อืม
ห้าบาทได้นั่นในเมือง
อืม
เดี๋ยวมือนี่ครับ คือตลาด กำลังสิบ
ถูกหรือแพง
ถ้าตลาดตะการมันจะแพงผักมันจะกำละสิบบาทหมดเลย
อืม อืม
น้องใหม่ก็ซื้อซอยย่ายอันตลาด ว่าจะไปตลาด เพิ่นกับเห็นเข้าไปทุกมื้อ ซื้อซอยย่ายแหน่ซื้อซอยย่ายแหน่ ขอแว่นค่ะพี่รัก เนี่ย แม่เราบอกว่า มันเข้ากับอันยังก็ ตำน้ำมันส้มก็บอกว่าให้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 เห็นแล้วซื้อมาอีกนิดนึง
เออเรื่อง
ยัง
ผักอันนั้นไหมเออ
อะไร
อันนั้นไหมอะไรนะผักผักเสียนดอง
นี่เหรอ
นี่กระติบ
จัดตลับก่อน
เออตลับเดี๋ยวไปเอากันอยากกิน
ไม่ใช่
ผักเสียนต้มผักเสียน
เป็นผักบัวเหรอ
อืม
เชื่อฟังว่า ปู่ตันน่ะเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มแซ่บแซ่บตำหน่อไม้ส้มแกงหน่อไม้ส้มเฮ็ดแซ่บแฮงพี่น้อง ตำเนี่ยมักแบบซื้อไก่มาไว้ให้เลาไก่บ้านเนาะ แล้วก็ เฮ็ดไว้เป็นหม้อ
อร่อย วันนี้ยังไม่แจ็คพอตยังไม่เจอก้าง <laughs>
<laughs> อืมไม่ได้พอดอก หน่อไม้หวานหวานเลย หน่อไม้ ซื้อมาปู่ก็เป็นคนอาสาที่ต้มให้เดี๋ยวปู่ต้มให้เพิ่นว่า ต้มแล้วปุ๊บ
ไม่
เอ้าเพิ่นละนอนตื่นขึ้น มาเลยบอกว่า อัน เอาปิดติไฟเอาบ่ได้ปิดได้ปู่เออเดี๋ยวเดี๋ยวปู่ปิดเองเพิ่นว่า จ้าว่าซั่นเข้าไปในในห้องแป๊บนึงแม่ก็ได้ว่าปู่เราเฮ็ดหยังไว้ ปู่เราต้มหน่อไม้จ้ะ ไปเบิ่งนำเลาแหน่เด้อว่าซั่นเราแฮ่งมักขี้ลืมจังซั่น โอ้นั่งแป๊บนึงนะ เขาพอออกมาปึ๊บหือกูคือคือได้กินไอ้หน่อไม้คือหน่อไม้เผาว่าซั่นแม่นอีหลีหม้อไหม้โคตรตวดตวด
มันเป็นรสชาติไงเห็ดเนี่ย
ก็เห็นอ่ะ อร่อย
จืด
แต่เห็ดนะทีละ สิไปเอาอยู่
โอ้หน่อไม้คือหวานบ่
ก็นั่นตัวกำลังว่าสิ กำลังสิถามว่า
นึ่งบ่หรือเผา
จะต้มแต่ว่าต้มแล้วต้มอีกต้มสองสามน้ำมันยังหวานคือเก่าอยู่
อืม
คือหวานแต่สันเด้อ แล้วมากินอีกนะ
แซ่บแฮง อืม
สิไปเอาอันน้ำไม่สมอยู่มันมาเอ้ยสมพิเศษนั่นน่ะ
อืม
เราอยู่ไป
แล้วปลาพับเปลือกครับ
นี่นะ
อยู่ไหน
ตลาดเลย
บ่
เผาก็อร่อยอยู่
ซื้อมาเยอะเลย
เดี๋ยวครับที่รัก ซื้อเยอะแต่ว่าดีนะที่มันยังอยู่นานถ้าเรา
มันอยู่ มันอยู่ได้นาน
ถ้าเราไม่ได้ไปกัดไอ้จับมันอ่ะ
อืม
ยังแข็งอยู่ เขาตู้เย็นเลย แต่ก่อนอ่ะ ไปเก็บเห็ดไปมา เห็ดทานมันสิ เห็นธรรมดาเนี่ย ที่เป็นดอกสีขาวอยู่แต่หาไปจับอ่ะเอาไปออกสีเทาป่ะจับปุ๊บจับมองได้ดำมองหัน
บ่
อืมจับมองได้ดำมองหัน แต่ให้ทำ อืม มันจะให้ดิน เคยเห็นไหมให้ดิน
เขานิยมทำอะไรกิน
ก็นึ่งกินนี่แหละแล้วก็เอา ไปหนึ่ง อืม
มันไม่มีรสชาติอ่ะ
อืม
ไม่มีรสชาติอย่างเลย
มันต้องใส่เกลือ
จืดอืดเลือดอ่ะ
หืม ทำไมแซ่บแห้ง
หวานครับว่ามันใส่น้ำตาล
เขาจมอ่ะอุ่นเมื่อกี้อ่ะ อืม บางอย่าง ที่บอกว่าโผดจังไหน แต่มันเป็นหน่อไม้เผาอย่างวะ <laughs> ยัง นี่ถ้ามันกินมาเบิดพี่น้องจ้ะจำจำจงไว้เครื่องนึงเนาะตั้งว่าเสียไว้ถามเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นแต่ว่าอยากกินแบบน้ำยาปลาเนาะ
อืม
ไม่กินนานแล้ว น้ำยาป่า ตำเครื่อง ปลาไม่แล้วคลุกใส่เรียบร้อย ก็คือ มันเฮ็ดได้หลายอย่างค่ะพี่น้อง นี่แหละที่ว่ากินแต่ละอย่างถ้ากินมาเบิดมันก็แปรสภาพเป็นอย่างอื่นได้ เอาไปกินอย่างอื่นได้นะคะ บ่ว่ากินบ่เบิดแล้วสิถิ่มนะคะพี่น้อง
อือหือ ป่นกินบ่เบิดนี่แฮงขัวแฮงแซ่บเด้อครับ
อืม ปูแล้วขั่วไว้แห้งๆเนาะใส่ตลับไว้
ครับแม่นคือกัน
เราอยากเราอยากกินแบบเป็น บนน้ำแล้วก็เอาใส่น้ำ น้ำน้ำอุ่นน้ำร้อนใส่แล้วก็ไปอุ่นน่ะนะพี่น้อง
อืมหอมอ่ะ
ครับ
บกบัว หวาน
นี่มันน้ำแตกอย่างเงี้ย ไม่หรอ
โอ้ยอิ่มแซ่บว่ะ
ของขวัญมากแม่บรอกโคลีบรอกโคลีแบบ
อืม
อยากกินเนี่ยบรอกโคลีบรอกโคลี
ขาดนั่นไหม ขาอ่อน
แม่บ่กล้ากิน อันผักนอกไอ้ผักหยังก็อืมผักนี่
ทำไม
บ่บ่กล้ากินเบิด
ทำไม
บอกว่าย่านลูกลูกชายบ่อิ่ม
ผักนี่บ่
อืม
มันแซ่บบ่
แล้วว่า
ผักแว่นบ่
แล้วว่า แล้วว่า
มันไม่ค่อยมีให้กินเลยเด้ผักแว่นนะ
มันนั่น
ผักแว่นนะ
โอ้แต่ก่อนกินดู
มันพืชมันแบบสารเคมีมันหลายมันจะหายไปบ่แม่มันมันอยู่ตรงไหนตามนาบ่
เพิ่น ตามนา
อืม
ตามนาข้าวอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะ เอา ไอ้ ยายอยู่น้ำไอ้แถวตลาดเนาะเพิ่นบอกว่าอีหล่าบ่เอาผักแว่นไปกินกับแกงหน่อไม้บ่ก็เลยบอก ก็เลยถามมา คุณยายกินได้แต่กับแกงหน่อไม้อย่างอื่นกินได้บ่จ้าบ่ ได้เบิด <laughs>
อืม
ไปซื้อผักเนี่ย บ่ได้ว่าเจ้าของดีเด้อพี่น้อง เออแบบทยอย สิซื้อผักสู่ร้าน เลี้ยงมือเข้ากันเราจะเอาตัวใดตัวใดกับแบบกระจายรายได้ให้พี่น้องนะ แล้วแบบว่ายายลดให้โอ้ยายบ่ต้องลดให้หนูดอก เอาไปซ้ำนี่แหละงั้นมัน เอ่อแหงนางนางนางเบิดมือล่ะ อันเฮ็ดคือกันมันคำแล้ว อ่ะยายเอา มันขายบ่ได้บ่ได้ขายมื้อนี้มื้ออื่นก็บ่ได้ขายแล้วล่ะเพราะว่ามันสิเน่าตายแล้วว่า เน่าไปเรื่อยๆเนาะขายให้เจ้าบาท ได้ซื้อน้ำเหล้ามา โอ้ยมาพอลูกค้าดีแต่จะพอจักสิบคนเด้ว่าซั่น ลดให้ก็บ่เอาบ่ให้ลด ผู้เฒ่าเนาะ ค่ารถค่าเรือเขาเจ้ามาคิดจนมัน
มานั่งขายกับเมื่อยไปอย่าง เฮามานั่ง เล่นนั่งหัวกันอย่างนี้เมื่อยล่ะ
บางมื้อ บางมื้อ เราบอกว่า บางมื้อก็บ่ได้กำไรดอกล่ะ ซื้อเลขบ่ได้
<laughs>
<laughs> เด็กห้าน้อย
โอ้อิ่มจับ
อืมเป็นหยัง
นึกจำ
แม่นบอก
โอ้อิ่มแล้วครับ
โอ้ยเจริญอาหารเนี่ย
สิพาปู ยาไปกินแซลมอนได้ประตาน เพิ่นอยากกิน <coughs> แต่ผมสองคนบ่กิน จะเอาแกไปทิ้งไว้นะ <laughs> จะไม่กินด้วยหรอก
เอาเราไปถิ่มไว้
ไปจ่ายให้เพิ่น
เอาเราไปถิ่มไว้แล้วก็ ฝากให้พนักงานเพิ่นดูแล เลือกร้านที่แบบว่าบ่ได้สั่งทางออเดอร์ทางไลน์แล้วนะ แต่ร้านปกติร้านปูปูเพิ่นก็ไปกินประจำ นะ แล้วเพิ่นเอาไปไปเอาไปไว้กับของขวัญว่าซั่นมาเดี๋ยวตามกับบิ๊กกะสิ ครบชั่วโมงแล้วสิมารับเอาซั่นนะ เอาพี่น้องจ้า ถ้าผู้ใดอยากได้วิธีเฮ็ดป่นเด้อจ้ะ เขาไปว่าป่นปลานิลตั้มมี่ วิธีสิขึ้นมาอยู่ดอกค่ะถ้าอยู่ใน YouTube เด้อจ้ะเด้ออ่ายอดวิวก็ประมาณห้าหกแสนนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้ฮอดล้านอยู่ <laughs> เอาเป็นว่าพี่น้องจ้ามื้อนี้คลิปนี้ค่ะตั้มกับบิ๊กกะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังด้วยจ้าพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า